สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับในเช้าวันนี้เป็นเช้าวันจันทร์นะครับ อยากจะให้พี่น้องได้มีโอกาสได้คิดถึงใคร่ครวญถึงพระคุณของพระเจ้า พระคุณของพระเจ้าที่เข้ามาในชีวิตของเราในการช่วยเราทั้งหลายให้รอด รอดตรงนี้หมายถึงทั้ง ร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงเตรียมไว้เป็นแผนการของพระเจ้าเป็นองค์การของพระเจ้า แน่นอนครับ ในเช้าวันนี้ผมอยากจะ มีคำถาม5คำถามนะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงคำถามนั้นอยากจะให้เรามีโอกาสนมัสการพระเจ้า ในเพลง ที่79นะครับเพลงที่79ของคริสเตียนนะครับ ข้าขอมอบทุกสิ่งแด่พระเยซูนี่คือการตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้าในเช้าวันนี้ครับ พี่น้องที่จะมอบถวายทุกสิ่งกับพระเจ้าในเช้าวันนี้เป็นการถวายตัวสรรเสริญพระเจ้าครับ
ข้ามอบทุกสิ่งแด่พระเยซูยอมถวายด้วยความยินดี ข้าจะรักและพึ่งพระเยซูต่อพระพักตลอดชีวิต ข้าขอมอบถวาย ข้าขอมอบถวาย มอบถวายหมดแด่พระเยซูพระผู้ช่วยประเสริฐ ข้ามอบทุกสิ่งแด่พระเยซูข้านอบน้อมกราบพระบาทา ความสุขโลกนี้ข้าละทิ้งแล้วขอพระองค์ทรงโปรดรักข้า ข้าขอมอบถวาย ข้าขอมอบถวาย มอบถวายหมดแด่พระเยซูพระผู้ช่วยประเสริฐ ข้ามอบทุกสิ่งแด่พระเยซูให้เป็นสมบัติของพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำข้าตามพระประสงค์ ข้าขอมอบถวาย ข้าขอมอบถวาย มอบถวายหมดแด่พระเยซูพระผู้ช่วยประเสริฐ ข้ามอบทุกสิ่งแด่พระเซูข้าถวายทั้งใจกายา โปรดประทานความรักและฤทธาขอพระพรไหลหลั่งลงมา ข้าขอมอบถวาย ข้าขอมอบถวาย มอบถวายหมดแด่ พระเยซูพระผู้ช่วยประเสริฐ
พี่น้องครับชีวิตของเรานะครับเราก็ต้องมอบถวายทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดจริงๆครับ พี่น้องครับในแต่ละวันแต่ละวันของเราเราได้มอบถวายทั้งหมดจริงๆหรือเปล่าเราได้อธิษฐานขอพระเจ้าทรงนำในชีวิตของเรา ตลอดทั้งวันไม่ว่าเราจะคิดเราจะพูดเราจะตัดสินใจเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ทุกๆอย่างนั้นขอมอบไว้กับพระเจ้านี่คือคำอธิษฐานของพวกเราในเช้าวันนี้ เราอยู่ใน Question and Answer ปุจฉาวิสัชนาของ Westminster Catechism หรือหลักข้อเชื่อ Westminster นะครับหัวข้อที่ 20 คำถามที่ 20 นะครับ ขอทบทวนคำถามคำตอบก่อนนะครับปุจฉาวิสัชนา พระเจ้าทรงปล่อยให้มนุษย์พินาศในความบาปและความทุกข์หรือไม่ พระเจ้าปล่อยให้มนุษย์พินาศในความบาปและความทุกข์หรือไม่ คำตอบคือ ตามชอบพระทัยและพระประสงค์นิรันดร์ของพระเจ้าพระเจ้าได้ทรงเลือกมนุษย์บางคนให้มีชีวิตนิรันดร์โดยเข้าสู่พันธสัญญาแห่งพระคุณ เพื่อนำพวกเขาออกจากความบาปและความทุกข์ และได้รับการช่วยกู้โดยพระผู้ช่วยให้รอด พี่น้องครับให้เราอธิษฐานและเราขอบคุณพระเจ้าด้วยเปล่งเสียงสรรเสริญพระเจ้าว่าฮาเลลูยา พร้อมกันนะครับฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้านี่คือ เป็นเสียงสรรเสริญพระเจ้าเป็นเสียงอธิษฐานด้วยครับ พี่น้องครับในเช้าวันนี้ผมอยากจะตั้งคำถาม5ข้อครับ คำถาม5ข้อนี้ เกี่ยวข้องกับการทรงเลือกของพระเจ้าการทรงกำหนดล่วงหน้าและการทรงเรียกของพระเจ้า คำถาม5ข้อนี้นะครับพี่น้องครับ ประการแรกครับ ท่านเชื่อว่า มนุษย์นั้น เป็นคนบาปและไม่มีสักคนเดียวที่ไปถึง มาตรฐานความดีของพระเจ้าได้ พูดง่ายๆก็คือว่ามนุษย์ทุกคนเป็นคนบาปไม่มีใครสักคนหนึ่งเป็นคนชอบธรรมและทุกคนนั้น เป็นคนบาปที่ไม่สามารถไปถึงความรอดใดๆได้เลย ใช่หรือไม่ พี่น้องเชื่อเช่นนั้นหรือไม่ คำถามข้อที่2ครับ พี่น้องเชื่อว่าการทรงเลือกของพระเจ้านั้น จะเป็นการทรงเลือกที่ มีเงื่อนไขหรือไม่มีเงื่อนไขครับ การทรงเลือกของพระเจ้านั้นเป็นการทรงเลือกที่ มีเงื่อนไข มีเงื่อนไขในที่นี้แปลว่า หมายความว่าการที่เราจะต้องมีความดีอยู่บ้าง เพื่อที่เราจะได้รับความรอดหรือการที่เราจะต้อง มีการ เลือกพระเจ้า ด้วยเช่นเดียวกันเราถึงจะได้รับความรอด หรือท่านเชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือว่า มันไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นครับ เป็น สิทธิอำนาจสูงสุดของพระเจ้าที่พระเจ้าจะเลือกใครก็ได้ตามชอบพระทัยของพระองค์ นี่คือคำถามข้อที่2ท่านตอบว่าอย่างไรครับ คำถามข้อที่3ครับ ท่านเชื่อว่าการสิ้นพระชนของพระเยซู การช่วยรอดของพระเยซู จำกัดเฉพาะ คนบางกลุ่ม หรือไม่ จำกัดเฉพาะคนบางกลุ่มหมายถึงว่าจำกัดเฉพาะผู้ที่เชื่อ ไม่ได้ครอบคลุมไปถึงผู้ที่ไม่เชื่อ การสิ้นพระชนของพระเยซูบนไม้กางเขนครอบคลุม ไปถึงเฉพาะผู้เชื่อเท่านั้น หรือไปถึงผู้ที่ไม่เชื่อครับ คำถามข้อที่4ครับ ท่านเชื่อหรือไม่ว่าพระคุณของพระเจ้าเมื่อมาถึงใคร คนคนนั้น ก็ไม่อาจที่จะไม่รับพระคุณของพระเจ้าได้ ถามแบบธรรมดาทั่วไปนะครับก็คือว่า เมื่อพระคุณยื่นมาถึงใครแล้ว แน่นอนพระคุณนั้น มนุษย์ต้านทานไม่ได้ครับจะต้องรับจำเป็นต้องรับไม่รับไม่ได้ ใช่หรือไม่ คำถามข้อที่5ครับ ท่านเชื่อว่าพวกเราทุกคน ที่บังเกิดใหม่แล้วเป็นลูกของพระเจ้าแล้วเป็นธรรมิกชนของพระเจ้าแล้ว พวกเราทุกคนนั้น เมื่อรับเชื่อแล้ว บังเกิดใหม่แล้ว เรา จะสูญเสียความรอดของเราหรือเปล่า เราจะสูญเสียความเป็นลูกของพระเจ้าหรือเปล่า ถ้าวันใดวันหนึ่งเราไม่เชื่อ เราปฏิเสธพระเยซูหรือเราทำอะไรบางอย่างที่ ไม่ถูกต้องจนกระทั่ง ไม่สามารถที่จะเป็นลูกของพระเจ้าต่อไปได้ ขาดจากความรักของพระเจ้าแล้ว ออกห่างจากพระเจ้าทิ้งพระเจ้าไปแล้ว ท่านเชื่อว่าพวกเรา จะมีวันหนึ่ง บางคนอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ท่านเชื่อเช่นนั้นไหม นี่คือคำถาม5ข้อครับ และคำถาม5ข้อนี้พี่น้องครับ จะตอบด้วย หลักคำสอนที่มาจากพระคัมภีร์นะครับ ที่เราเรียกว่า Reform Theology Reform Theology นั้นก็คือศาสนศาสตร์ของกลุ่มปฏิรูป นะครับ เพราะเนื่องจากว่า มาร์ตินลูเทอร์ท่านเองนั้นปฏิรูปศาสนา จากแคทอลิกนะครับให้มาเป็น Reform บางคนก็เรียกว่าโปรเตสแตนต์นะครับ แต่ตอนนั้นยังไม่มีใครเรียกว่าโปรเตสแตนต์ครับเราเรียกว่า Reform ในสมัยนั้นก็คือการปฏิรูปนั่นเองปฏิรูปหลักข้อเชื่อ จากประเพณีสืบทอดทางศาสนา หลักคำสอนที่ผิดเพี้ยนไป หลักคำสอนที่เทียมเท็จ ให้กลับมาเป็นหลักคำสอนที่อยู่บนพระวจนะของพระเจ้า และนี่แหละครับคือคำตอบที่จะตอบคำถาม5ข้อที่ผมได้เรียนถามพี่น้องไปตั้งแต่ต้น ด้วย ภาษาอังกฤษครับ คำว่าทิวลิป พี่น้องคงจำดอกทิวลิปได้นะครับ เรารู้จักดอกทิวลิปเป็นอย่างดีนะครับ ดอกทิวลิปเนี่ยก็เป็นดอกที่สวยงาม T U L I P ทิวลิปครับ ผมจะพูดไปพลางๆก่อนนะครับเพราะพี่น้อง ไม่ได้เห็นภาพนะครับ ไม่ได้มีอาการขึ้นจอพี่น้องได้ฟังแต่เสียง นะครับ T นี่มาจากคำว่า total depravity total คือทั้งหมดครับ depravity คือการเสื่อม การตกลงไปในความบาป พี่น้องครับ total depravity แปลว่าความเสื่อมที่เกิดขึ้นในมวลมนุษย์ ความเสื่อมตรงนี้เป็น total ก็คือว่าไม่มีการที่ ใครคนใดคนหนึ่งจะมีความสามารถที่จะทำดีไปถึง มาตรฐานความดีของพระเจ้าได้ พูดอีกแง่หนึ่งก็คือว่ามนุษย์นั้นตกอยู่ในความบาป และเสื่อมลงถึงขีดสุดที่ไม่สามารถช่วยตัวเองให้รอดได้ แม้สักคนเดียวไม่มีใครที่จะช่วยตัวเองให้รอดได้ไม่มีใครสามารถทำความดีจนถึงระดับมาตรฐานที่พระเจ้าต้องการได้ พี่น้องครับผมตอบคำถามข้อแรกนะครับ Total depravity ไม่มีใครเลยครับที่สามารถไปสวรรค์ได้ด้วยตัวเอง ไม่มีใครครับที่สามารถทำความดีถึงมาตรฐานของพระเจ้าได้ด้วยตัวเอง นั่นคือ total depravity ข้อที่2ครับ ตัว U นะครับ tulip นะครับ TU นะครับ LIP TU นะ U ตัวนี้มาจากคำว่า unconditional election เราได้เรียนรู้นะครับคำว่า election หรือ elect แปลว่าการทรงเลือก unconditional แปลว่า ไร้เงื่อนไขครับ ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น การทรงเลือกของพระเจ้านั้นไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่คนอื่นถือว่าดี หรือตัวเราอาจจะดูแล้วตัวเองรู้สึกว่าดี พี่น้องครับไม่ว่าใครจะดูเราดีขนาดไหนหรือตัวเราดูดีขนาดไหน แน่นอนครับมันไม่ใช่เงื่อนไขที่เราจะได้รับความรอดหรือเราจะได้รับการทรงเลือกครับ นั่นคือสิ่งที่สำคัญครับ เพราะฉะนั้นไม่มีความดีใดๆเหลืออยู่ในมนุษย์ที่จะทำให้มนุษย์รอดได้ ฉะนั้นเองก็ตามมาด้วย ข้อที่2ก็คือ การทรงเลือกนั้นไม่มีเงื่อนไข มันขึ้นอยู่กับอำนาจอธิปไตยของพระเจ้า การสัพพัญญูความสัพพัญญูของพระเจ้าการทรงรู้ล่วงหน้าและการกำหนดล่วงหน้าของพระเจ้านั่นเอง พี่น้องครับนั่นคือหัวข้อที่2ครับ คำถามข้อที่3ครับ TULIP นะครับ Tulip นะครับ TUL มาถึง L นะครับ L นี่มาจากคำว่า limited limited แปลว่าความจำกัดนะครับ limited atonement atonement มาจากคำว่า atone ซึ่งแปลว่าการซ่อมแซมครับ การชดใช้การชดเชย limited atonement ก็คือการ ตายแทนหรือการชดเชยนะครับขององค์พระเยซูคริสต์ที่ชดใช้หนี้บาปให้กับพวกเรานั้น มันจำกัด นะครับคำถามที่ผมถามไปเมื่อตอนต้นก็คือจำกัดหรือไม่จำกัด การตายของพระเยซูนั้นจำกัดวงแค่ช่วยคนที่พระเจ้าทรงเลือกไว้เท่านั้นหรือไม่ คำตอบคือใช่ครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าการสิ้นพระชนของพระเยซู บนไม้กางเขนนั้น ก็ไถ่บาปถามว่าไถ่บาปมนุษย์ทุกคนหรือไม่ แน่นอนครับ ถ้ามนุษย์ทุกคนเชื่อ ทุกคนได้รับการไถ่ แต่เนื่องจากว่า มีบางคนถูก elect หรือบางคนถูกเลือก เพราะฉะนั้นการสิ้นพระชนของพระเยซูจึงจำกัดวงแค่เฉพาะคนที่พระเจ้าทรงเลือก แน่นอนครับเรื่องนี้หลายๆท่านอาจจะยังไม่เข้าใจไม่เป็นไรผมจะค่อยๆอธิบายให้พี่น้องฟัง บางคนนั้นเชื่อว่าพระเยซูมาสิ้นพระชนเพื่อเราทั้งหลายทุกคน แต่ต้องขยายความครับเราทั้งหลายทุกคนที่เชื่อ เราทั้งหลายทุกคนที่ถูกเลือก การสิ้นพระชนของพระเยซูบนไม้กางเขน มีผลครับเรียกเอฟเฟกต์นะครับ มีผล ต่อทุกคนหรือไม่ แน่นอนครับอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วก็คือว่าถ้าทุกคนต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตทุกคนที่เชื่อทุกคนที่ถูกเลือกแต่จริงๆแล้ว ทุกคนไม่ได้ถูกเลือกครับ ถ้าเราเหมารวมเอาว่าการสิ้นพระชนของพระเยซูก็สิ้นพระชนเพื่อ ทุกคนการชดใช้หนี้บาปชดใช้ ทุกคนให้กับทุกคน นั่นหมายความว่าทุกคนต้องรอดใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงนั้นทุกคนถูก เลือกหรือเปล่า คำตอบคือเปล่าครับ เมื่อทุกคนไม่ได้ถูกเลือกบางคนเท่านั้นที่ถูกเลือก ฉะนั้น การสิ้นพระชนของพระเยซู การชดใช้หนี้บาปของพระเยซู ก็ชดใช้เฉพาะแค่คนที่ถูกเลือกเท่านั้น หวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจนะครับถ้าพี่น้องไม่เข้าใจ ถอยกลับไปฟังใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ เราไม่สามารถเหมารวมว่ามนุษย์ทุกคนได้รับผลของการสิ้นพระชนม์ของการ atonement ก็คือการชดใช้หนี้บาปการทำให้กลับคืนดีการซ่อมแซมแก้ไขปัญหาของบาปทุกคนไม่ใช่ครับ ทุกคนไม่ได้รับผลอย่างนั้นแต่ผลนั้นจำกัดวงเฉพาะผู้ที่พระเจ้าเลือกไว้เท่านั้น ประการที่4ครับ ก็คือคำว่า I ครับ tulip T U L I นะครับ L I P เรามาถึง I ครับ I นั้นมาจากคำว่า irresistible irresistible แปลว่า ไม่สามารถต่อต้าน ไม่สามารถต้านทานได้ หัวข้อที่4ก็พูดถึงเรื่องของ irresistible grace ครับ grace คืออะไรครับ grace คือพระคุณ irresistible ก็คือพระคุณที่ไม่อาจจะต้านทานได้ แปลว่าอะไรครับแปลว่าเมื่อพระคุณมาถึงใคร นะครับ คนคนนั้นก็ไม่รับไม่ได้ คนคนนั้นนั้นจะต้องตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้าครับ เมื่อพระเจ้าได้ทรงกระทำพระราชกิจของพระองค์ ที่หัวใจของใครที่ชีวิตของใคร นั่นคือพระคุณครับ พระเจ้าได้ยื่นพระหัตถ์ของพระองค์ยื่นมือของพระองค์ มาโดยพระคุณของพระเจ้าที่จะหยิบยื่นความรอดให้กับเรา เมื่อพระเจ้าทรงเลือกเราแล้ว พระเจ้าได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเราแล้ว พระองค์ก็ทรงเรียกเราครับ Irresistible grace ก็คือเมื่อพระคุณมาถึงใคร คนคนนั้น ก็ไม่อาจปฏิเสธ สามารถต้านทานได้ครับ ใจที่เคยปิดกลายเป็นใจที่เปิดออก การไม่เคยยอมรับกลับกลายเป็นการที่เปิดใจออกยอมรับได้ และการรับความรอด โดยพระคุณเพราะความเชื่อ พระคุณนั้นมาจากพระเจ้าครับ ความเชื่อ เกิดในตัวมนุษย์ นั่นคือการตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้าที่ไม่อาจที่จะ ต่อต้านได้ไม่อาจที่จะไม่เกิดได้ นะครับนั่นคือ irresistible grace สุดท้ายครับในวันนี้ ก็คือตัว P ครับ tulip T U L I P นะครับตัว P นี้มาจากคำว่า perseverance perseverance แปลว่าการ สงวนไว้การรักษาไว้ perseverance of the saints ก็คือธรรมิกชนอย่างเราทั้งหลายคุณและผม พี่น้องครับเราได้รับการรักษา สงวนไว้ จนกระทั่งถึงวันสุดท้าย พี่น้องครับคำว่า preserve แปลว่าการเก็บรักษานะครับ ความเชื่อของเรา ความรอดของเรา พระคุณการทรงเลือก สิ่งต่างเหล่านี้ครับการทรงไถ่ของพระเยซู การที่เราทั้งหลายได้รับความรอดเป็นผู้ชอบธรรมเป็นบุตรของพระเจ้านั้นพี่น้องโปรดจำไว้ว่าไม่มีอะไรที่เราจะ ทำให้ตัวเราหรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะทำให้ตัวเราขาดจากความรักของพระเจ้าได้ นั่นคือความหมายของคำว่า perseverance of the saints ก็คือการรักษาความเชื่อ ที่มีอยู่ในธรรมิกชน จนกระทั่งถึงวันสุดปลาย การรักษาความเชื่อซึ่งนำไปถึงความรอดนะครับ นั่นก็คือการรักษาความรอด ที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานให้กับพวกเรา ช่วยเหลือพวกเรา จะมีคำถามครับว่าเอาแล้วถ้าอย่างนี้คนที่ทิ้งพระเจ้าไปแสดงว่าอะไร คำตอบง่ายๆสั้นๆครับเขายังไม่ได้เป็นเซนส์ครับเขายังไม่เป็นลูกของพระเจ้าจริงๆเขายังไม่ได้บังเกิดใหม่จริงๆพี่น้องครับอันนี้ เราต้องเข้าใจชัดเจนครับ เราเห็นคนที่โบสถ์เห็นคนที่เรารักหลายหลายคนนะครับจริงๆแล้วเขาอาจจะยังไม่ได้บังเกิดใหม่ก็ได้ ไม่ได้ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิต ให้เป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอดเขาเป็นเพียงแต่คนที่เข้าศาสนาเท่านั้น คนที่จะรับศีลคนที่จะรับใช้พระเจ้าแน่นอนครับหลายหลายท่านต้องกลับไปสำรวจตัวเอง พี่น้องครับผมสำรวจตัวเองเสมอและผมมั่นใจว่าผมรอดแล้วเป็นลูกของพระเจ้าแล้วพี่น้องมีความมั่นใจไหมครับ ถ้ามีความมั่นใจ ให้กล่าวว่าฮาเลลูยาพร้อมๆกันครับฮาเลลูยา ขอให้เป็นอย่างนั้นเถิดอาเมน ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ข้ามอบทุกสิ่งแด่พระเยซูยอมถวายด้วยความยินดี ข้าจะรักและพึ่งพระเยซูต่อพระพักตร์ตลอดชีวิต ข้าขอมอบถวาย ข้าขอมอบถวาย มอบถวายหมดแด่ พระเยซูพระผู้ช่วยประเสริฐ